โอ้ย สั่นดอกแดกดอกแดก อันนี้เป็นข้าวที่เขาจะใช้ตำข้าวเม่านะ ศพก่อนเพื่อนเลย
ก็เหมือนข้าวดอหรือเปล่า
ข้าวดอ ข้าวดอคือข้าวร้อย กข อะไรนะ 105 กข 15 หรือเปล่าวะ ไม่รู้
พวกนั้นเป็นข้าวเจ้า
โอ้ บ้านไทย โอ้ หลายเนาะ โอ้ ตำข้าวเม่า
นี่ สมัยเก่า แล้วก็มาผัดเต็มเลย
โอ้ ตัวใหญ่ๆ ร่อน